กินอยู่ก็ยังว่าวเว้ย
ว่าอะไรอะไร
ซีมเจียวให้นะ
สุภาพเบิ้งอ้าตัวมือขาดได้
เนาะมื้อนี้เอามาเห็นยังเนาะ
มาขุดละหัว
เอ้ยยังกูบ้า
สักวาวครับ
เอาที่นี่
นี่แหละหาเช้ากินค่ำแล้ว
แม่นาลีว่ามาอีกใครฮะ
สัมภาษณ์เอาเอาสัมภาษณ์มาเห็นยังมื้อนี้
เอาเลย
อันนี้พ่อบ้าน อันนี้อันนี้พ่อบ้านอันนี้นะเฮ็ดยังพ่อบ้านนี่ ลง YouTube ได้ มื้อนี้มา เฮ็ดยังมุด อีได้คนมากี่ได้
หน้าตาได้ไปแล้วสุด
เออคากไอ้อยู่
คุยเด้
Hello my name is อะไรไหม เอาที่นี่
นี่แหละหาเช้ากินค่ำแล้ว
แม่นาลีว่ามาอีกใครฮะ
สัมภาษณ์นะ ตอบมาเลยไหม
อีกใครน่ะมันจะเอาพูดอะไรนี่นะ
เอาเนาะมื้อนี้เอามาเห็นยังเนาะ
มาขุดละหัว
นี่
ใช่กิ๊บ
เนี่ย
ได้กล้องมันเข้าอยู่
เนี่ย
เออเอ็นถูกกระเฮ็ดหมด
ฮะ
ใช่ถูกกระเฮ็ด
เห็น ท้ายกระต้องให้โทรศัพท์มาเบิ่งโทรศัพท์ สัมภาษณ์สัมภาษณ์ ยิ้มได้ยิ้มได้
ถ้าป้าจะยิ้มบ่ได้
คุยเด้
นี่สองท้าย นี่
เห็นยังอยู่เนาะ
ส้มเกือบส้มเกือบ
ต้องเกลือบ่
เกือบไฮไลท์นี่นี่
ไปเรื่อยจะไปเรื่อย
ว่าตับ
ไปยังครูบา
สักวาวครับ
อย่างกล้องเลยไปเจ็ดเลยพี่ไม่
ยิ้มเด้
อมคุย เอาเบอร์เนี่ยเอาเอาเอา
คุยกันเรื่องอย่างไร
สั่งกระโดด
ปิงแบ่
ไปพักเลยไปเลยนะนี่
ข้าวนะเอาเบิดก่อนนะ
ไปเย็นนะเสร็จแล้วมันลายไป
เยี่ยวมากนะ
ไปซอยแล้วตอนบีดนะ
จัน รถกู ไอ้เจ๊มาซอยรถกูนะ
ซอยนี่ก็ได้
ซอยยัง
ช่อย กินแบ่กินแบ่
แบ่ได้มื้อนี้นะขุดหลักโหอันเทวาส
เอาข้าวดีกว่าไหม
ข้าวในทุ่งนะข้าวในหมด
มาขอเปิดก่อน
ซอยมานะจัน หัวใจว่าอะไรอะไร
ซีมันเจียวให้นะ
สุภาพเบิ้งอ้าตัวมือขาได้
ซีมันเจียวก่อน
นะ
เนี่ยกูบอกจะซอยกูเนี่ย แบงแบงแจ้วนะโอ้ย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 ไม่
อืม
ข้าวไปใช่ปะ
อุ้มคุยเด้ เอา เบิดแล้วผู้เจ้าเนาะ ผู้ซอยกันหมดพอทาง
มาดันว่าชื่อกัน
เราซื้อกัน
มาดันว่าถือกันทันจังคิดเลย
แต่ไม่ซื้อกัน จำหมดหมด
อมคุย
เบิ้ง มาที่โต๊ะนี่
หยุดหยุดหยุด
ยังขาหลัง ไม่นะกินอิ่มไว้ไม่
เริ่มจับมาซอยเลยข้างนอน อ๋ออยากกินปิ้ง ตอนนึง
แบงเครื่องอะไร
โอ้เนี่ยพิเศษเลยไปห่อมือหน้าน้ำ
เกียร์ให้พ่อบ้านไปได้ไหมนะ
อ๋อ
เขาไปน้อง
อย่าว่าดังก็โอ้ย
มึงก็พูดดอกเอ้ย
หน้าทำบริกินเค้กฮะ
ยาก
อืม
ว่าตะกูโยมสุดเลยท่าน เฮ็ดมันได้
ไปมันสู้บ่ได้แล้ว
สังดอ
วัดก็พอเซ็ตดิ
สังดอพีทูทีเนาะ
มันจะเทิน อืม
คุณดูฮะ โยมใจดิ
อีชมสาวครับ
ก้อย ว่าเว้ยกินข้าวอยู่นะ ว่าที่เห็นภาพเลยนะ
เป็นแต่คนก็ยังบ่เป็นตาเบิกเลยกี่ยี่นะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ย จิ้นอยู่ก็ยังว่าวเว้ย เขาท้า งดนะว่าเนี่ยนี่นะ
ใส่ไม้กินข้าวเซฟได้
บ่แซ่บบ่ยาสิอิ่มแล้วนี่นะ
เนาะทำมาเห็นเนาะ
เฮ้
ได้ได้ไหมเอ้ย
พูดเออจับไปจับมันจับมือใหม่คือมาคารุ่นเลยนะ
เจ้าเดิมเจ้าเดิม
มันอย่าปากมันซอย เอาเลย
ฟังนะฮะแต่ละพักนะหาซ่องเข้า
ฟังกันบ่ ถ้าบ่มันได้ฟังนะ ว่า เดี๋ยวยังไปบอกพ่อก็ชอบภาษาเอาบ่ซัง
วนใหม่ละได้วันนี้นะ
หยุดหยุด
เคยขายบ้ามือดีบ้าดิบ่ต้องไปเดี๋ยวสิ
พอแล้วนะ เดี๋ยวถูกต้องข้าวก็ไปตรงที่ ว้าวอยู่
แม่งทางนี้นะ
มันบ่ได้เป็นอย่างใดเบ้าก็
นี่ เอาเถอะ
เพชรในห้องน้ำนะ
แต่ไปบักงกมาเห็นกระเต็กเข้ามาเรื่องนี้
กูจะมันบัดนุกนะ
บ่กินเลย ขนาดว่าตอนบุญยัง
เมื่อเล่ามันฟังมันก็หัวแล้วนะ